ทักทายกันนะคะ พี่น้องจ๋า พี่ชายเพิ่นสิพาน้องมาซื้อรองเท้ากันจ้ะ ไปลุยกันค่ะ รองเท้า อยู่ห้าง Stadium พี่น้องเอ๋ย ไปช้อปปิ้งกันเด้อค่ะเด้อหาซื้อรองเท้าให้น้องพะนั้นเพิ่นว่า ไปลุยกันค่ะ มื้อนี้คนมาหลายแต่พี่น้องเอ๋ยเด็กน้อยแตกวุ่นวุ่น ไป อ้าวมื้อนี้คือเป็นมื้ออีหยังคือเด็กน้อยหลายแท้
ใส่อย่างไรเจสันหน่อย
ไซส์31 32ลูก นี่เด้เบิ่งตามมันนะ ไป มาเบิ่งเด็กมาเบิ่งรองเท้าเด้อพี่น้องจะใส่อาดิดาส ยี่ห้ออาดิดาสไนกี้ไปจังสัน ซื้อรองเท้าใส่เหลน กันจ้ะไป คนอยากได้สีอัน สีหยังวะสีฟ้า
ใส่32นะ
อยากได้สีฟ้าว่าสั่นพี่น้องเอ้ยเอา
ตัวนะ ตัวนะครับ
ไป ไปเอาถอดรองเท้าออกลูก ไซส์32เบอร์32พอดีไหมลุกขึ้นสิ โอเคไหม
อันนี้ใส่อย่างเนี้ย
แม่คิดว่า32คือกันมั้งเบิ้งนั่นดิเบิ้งมั้งมันใส่หยัง
32กับ33ลูก
บ่ใส่นี่ละ มา33ยังไง
33ยังคือใส่ได้
เนี่ยช่วงเนี่ยมันต้องใส่
เดี๋ยวไป
ไปไงอด เบิ่งยี่ห้อนี่พี่น้องจ๊ะ นี่ ยี่ห้อนี่ คนส่วนมากก็ฮิตกันเด้พี่น้องเอ้ย นี่ สวยค่ะ วันนี้พามา ช้อปปิ้ง ยี่ห้อของรองเท้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ชายเพิ่นมาหาเบิ่งรองเท้าให้น้อง พ่อแม่ก็ซื้อไปแล้วล่ะบัดนี้เป็นของพี่ชายเป็นผู้ซื้อให้ ไหน Big ไหม สตูนโอเวอร์ไหม แบบไหนดี Now or before?
Men prova den. Andra. Ta bort den där.
มันมีไส้32กับ 32กับ33
นี่ใส่บ่พอปี
อันนี้32 ไส้นี่
ถ้าใส่ 32น่ะ
ไป
เออ ซื้ออย่างละซื้อนั่นนะ
เอาแบบไหนบอกพี่โอ๊ตสิข้างไหน มัน What is good for you ฮะละแด ฮะ สอง <laughs> แบบนี้มันใหญ่ แบบนี้มันใหญ่ จะเอาแบบนี้เหรอหรือแบบนั้น ฮะ เอาแบบนี้ เอาไปกันนะ เอาตามพี่โอ๊ตนั่นแหละ ใส่33
แสดงตอนนั้นคือ
พ่อกับแม่ซื้อใส่32 พี่โอ๊ตซื้อใส่33
ใส่ มันมีแนวฮัดต้องเห็นมันมีแนวฮัดแหลมอยู่ล่ะ เออ
อยาก
สื่อตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ซื้อเพื่อใหญ่ว่าสั่น เรื่องพี่น้องเอ้ย มาคนหลายหลายมาซื้อ รองเท้าให้เด็กน้อยมันเป็นหนาฮ้อน มันเป็นสิเข่าหนาฮ้อนแล้วก็ต้องหาซื้อรองเท้า ใส่หนาฮ้อนพี่น้องเอ๋ย รองเท้านี่ของผู้หญิง งามได้พี่น้องเอ๋ย งามจ้า อันนี้แบบนี้ก็งามก็สวย32คนหลายให้พี่น้องเอ๋ยมารองเท้า ของผู้ใหญ่ของเด็กน้อยมีเบิดพี่น้องเอ๋ย นี่ของ อาดิดาส นี่แล้ว ตกหน้าฮ้อนมาทุกคนต้องเปลี่ยนรองเท้ากันเบิดเด้พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นเรื่องดีเด้อยู่เมืองนอกเมืองนา ถ้าหน้าหนาวหน้าหิมะก็เป็นรองเท้าอีกแบบเด้พี่น้องบ่แม่น สิไปใส่รองเท้าของซี่ใส่ เนี่ยรองเท้าแบบนี้ใส่หน้าหิมะบ่ได้ดิตายยังเขียด นี่ประเทศ อันนี้เท่าใดนี่561ของไนกี้ อันนี้เท่าไหร่300กว่า นี่สีนี่ ของอาดิดาส นี่ของอาดิดาสพี่น้อง มันเป็นลดราคาพร้อมเด้นี่ เนี่ยจังเสียลดราคาพร้อมเด้พี่น้องเลย บ้านเฮาลดราคาเป็นบ่บ้านเฮาน่ะพวกยี่ห้อไนกี้อาดิดาสเนี่ยอยู่ประเทศนอกเขาลดราคากันเด้อจ้ะ ไปใส่แล้วพี่โอ๊ตอ่ะ เก้า ไป ได้แล้ว กระเป๋า เอ้ย กระเป๋า รองเท้าเพิ่นน่ะ ได้สีฟ้า ไป ตามไปอีกพี่น้องเอ๋ย รองเท้าแบบราคาถูก พี่น้องใส่เล่นธรรมดา 199 นี่ แบบนี้ก็มีขายเด้อพี่น้องจ๋า ทางนี้ นี่ แต่ว่ามันดีเด้พี่น้องจ๋าเนี่ย ใส่สบาย ใส่สบายมากเลย ไป อันนี้ก็พวกเสื้อของยี่ห้ออาดิดาส ไนกี้ไปเถอะแล้วพี่น้องเอ๋ย ไป
แพงไป 300 คน
ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ มาช้อปปิ้ง มาเล่นมาม่วนนำกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้ากันนะคะ เบิ่งเสื้อผ้าม่วนๆ เพลินๆ กันเด้อจ้าเด้อ ไป บ๊ายบาย เออ อุ้ย ว้าย